สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับพี่ชัย วันนี้พี่ชัยก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ 44 อยู่ที่เมืองทองธานี เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมรถที่ แบบร้อนแรงมากนะครับ เป็นรถ Ford Next Gen Raptor เป็นเครื่องดีเซล 2,000 เดี๋ยวพี่ชัยพามาชม แล้วก็พาชมอีกหลาย ๆ คันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มาแล้วนะครับ ก็มาลงทะเบียนนะครับ ก็จะรับกระเป๋าของ Ford นะครับ เป็นกระเป๋าผ้าก็ ช่วยลดโลกร้อนนะครับ ก็ มางานนี้ก็ฝากลงทะเบียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้พี่ชัยก็พามาพบกับ Ford Next Gen Raptor รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่นนี้ก็ 1,769,000 บาท แต่รุ่นนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีเทา รวมทั้งเป็นออปชั่นพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชั่นพิเศษที่ Ford เราติดตั้งมาให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ โอเค มาดูรายละเอียดกันครับ ราคาสำหรับรุ่นนี้แต่งให้แล้วนะครับ 1,919,000 บาท นะครับ แล้วก็เบาะภายใน ทางพี่เขาก็ทำความสะอาดก่อนเปิดงานนะครับ ก็ให้ลูกค้า ชื่นชมรถ ตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter ด้วยครับ ก็เป็นโหมด 4 wheel ด้วยนะ จอก็หน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ ขนาดซิงโฟ ขอ เบาะหนัง เบาะหนังขอบแดงแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็จะมีแอร์นะครับ มีแอร์ แบบนี้เลย มาสู่โลโก้ Raptor พื้นกระบะจะกว้างมากนะครับ แล้วก็สามารถนอนได้เลย แล้วก็พอมีปลั๊กไฟด้วยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่นิยมมากนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย สำหรับสาวหล่อ ท่านใดชอบก็ทักมาได้นะครับ วันนี้พี่ชัยอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว รุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นี่ก็เป็นไฟมัทริกนะฮะ ระบบหล่อเหลาเอาการแบบนี้เลย ดูในงานดีกว่า ในงานเราก็จะมี ดอกเบี้ยนะครับ 1.89% สำหรับรถรุ่นนี้ก็ราคาอยู่ที่เท่านี้เลยครับ 1,314,000 บาท เป็นสีเทาพิเศษ สวยมากๆเลย วันนี้เราก็มาเจอกับผู้จัดการสุดหล่อครับครับพี่เฟิร์สสวัสดีครับพี่เฟิร์สบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยโอเค นี่ครับ Wildtrak สีสันเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ภายในเด็ดๆอย่างนี้เลย ก็มาชมอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น Ford XLS นะ Ford Next Gen Ranger นะ เป็นกระบะแก่งนะครับเป็น กระบะ4ประตู อันนี้พี่ชัยพาชมรอบๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเจ้าที่กำลังทำงานอยู่ สวยนะครับ ไม่ว่าเป็น XLT เลย XLX ก็สวยนะราคาเริ่มต้นรุ่นนี้นะครับ 879,000 บาท รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ดูภายนอกก็จะเหมือน XLT เลยครับสำหรับรถรุ่นนี้ กว้างขวางมากสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวพี่ชัยขอชมภายในนิด ภายในในงานก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ นะครับมีหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลย มาเปิดดูตรงนี้ด้วยครับ นี่เบาะหลัง ตรงนี้จะไม่มีแอร์ให้นะครับสำหรับ SLX นะครับ พี่ชัยพามาชมอีกคันหนึ่ง เท่ๆเลย นี่ครับรถราคาพิเศษเราเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เราดาว 25% ผ่อนปีแรก 5,599 บาท แต่ปีต่อไปก็มีโปรให้อีกนะครับ วันนี้ก็มีสาวๆสองสาวนะครับ เป็นสาวแรปเตอร์ นี่เป็นสาว แรปเตอร์ โอเคเดี๋ยวมาชมค่ายอื่นด้วย ภายในก็จะกว้างแบบนี้ครับ พี่เขาก็ เช็ด มาชมรุ่นสปอร์ตครับรุ่นสปอร์ตเราก็มีโปรโมชั่นแบบไหนบ้าง รุ่นสปอร์ตเราก็เป็นดอกเบี้ย 1.99 นะครับ เป็นโปรแกรมของ Ford เลย รุ่นสปอร์ตโดยมากจะนิยมนะฮะพี่ชัยก็ชอบเพราะเป็นรถที่ ให้ความนุ่มนวลนะครับในการขับ และขับแล้วออกจะสนุกนะฮะ ในการขับ control รถได้ดีมาก เป็นรถกระบะที่ใหญ่ออปชั่นเยอะนะครับ นี่รุ่นสปอร์ต อันนี้พี่ชัยพาไปชมข้างในนิดนึง ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เบาะภายในจะเป็นเบาะหนังนะฮะรุ่นสปอร์ต รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็ก6ลูกนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้เราเป็นเกียร์ สปอร์ตด้วยนะครับ จะได้เล่นได้2ระบบเลย โอเค ไปเดี๋ยวพี่ชัยพาไปชม รถข้างบนสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย bye bye ก่อน bye bye กันอีนี่นะ สาวๆมาชม Ford Next Gen Raptor สำหรับสาวๆที่ชอบใช้ หรือทดลองขับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะสวยมากเลย นะครับ ราคาเริ่มต้นรุ่นนี้ก็ 1,769,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2,000 ด้านหลังปลายท่อคู่จะไม่มีแล้วนะครับ แต่ภายนอกดูยังไงก็อลังการอยู่ ยังดูแบบ smooth และ ดูแล้วน่าใช้มากๆสำหรับรถรุ่นนี้ ไม่ใช่ เปิดให้ชมนะครับ นะครับ หน้าจอก็ขนาด เนี่ย12 นิ้วเลยฮะนี่คำว่า Raptor เกียร์ shifter มีการพวงมาลัยเราก็มี แบบหนังหุ้มมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรงกลางก็ยังมี แต่ออปชั่นก็จะน้อยกว่ารุ่นเครื่อง 3,000 V6 นะครับ โอเค ชมข้างหลังด้วย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค รุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ ชีวิตประจำวันนะครับก็ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวมาชมกันอีกคันหนึ่ง รุ่นนี้ Ford Next Gen Stormtrak นะครับ Stormtrak นี่หล่อมาก โอ้ยดวงไฟเขาอารามเหลือเกิน ดวงไฟหน้าเป็นแบบมัทริกนะฮะมีไฟสปอตไลท์ สวยสวยสวย นี่วิชัยให้ดูภายล่างสวยแบบนี้เลย โอ้โหอารามตาจริงๆอารามตามากๆเลย โอ้โห ชมแบบนี้เลย นะครับ นี่เด่นที่สุดเลยครับล้อแม็กนะครับมี ขีดแดงเขาเรียกขอบในสีแดง มาครบนะครับสำหรับโมเดลใหม่รุ่นนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,399,000 มีชุดแต่งครบเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เขาเรียกว่าเป็นพระเอกในงานนะฮะ เป็น รุ่นพี่ Wildtrak แล้วก็เป็นรุ่นน้องของ Raptor นะฮะ ซึ่งเป็นโมเดลใหม่แล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ บนหลังคา เป็นไง ดีไซน์มาหรูมากใช้งาน มัน turn ของได้ด้วยแล้วก็ มี roller shutter รุ่นนี้ก็ใช้ระบบล็อก ไฟฟ้าได้ด้วย พี่ชัยขอเปิดชมแป๊บนึง แบบนี้เลยครับ สำหรับลูกค้าสนใจซื้อรุ่นนี้นะครับก็คุ้มนะฮะ ภายในดีไซน์ออกมาหรูมากๆ ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็เข้ามาในงานนะครับ มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดง เอ้ยงานมอเตอร์โชว์เมืองทองพี่ชัยอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดง มาชมอีกคัน สำหรับ เป็นพี่ใหญ่ในงานนะครับเป็นพี่ใหญ่ในงานเลย ใครชอบ Wildtrak ก็รุ่นนี้ครับ ใครชอบ Everest ก็รุ่นนี้ครับ นี่ฮะ <laughs> ตัวนี้บอกว่า Wildtrak ด้วย แต่เป็นโมเดลใหม่นะครับสำหรับวัยรุ่นร้อนแรง ที่ชอบรถสปอร์ตแบบนี้นะครับ เน้นการใช้งานครอบครัวแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวแบบลุยป่าด้วยนะฮะ เป็นแบบนี้เลย ถือว่าเท่มากๆนะฮะ พี่ชัยพาชมในงานเราก็จะเป็นบูธแบบนี้เลยนะครับ เป็นบูธที่ใหญ่กว้างมาก โอเค เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านในครับ ด้านในก็หรูหราเป็นแบบนี้เลย เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ เนี่ยภายในก็จะเป็นเบาะหนัง มีเขียนคำว่า Wildtrak กับ ด้ายสีส้มนะฮะ หรูๆ นี่ครับหรูๆแบบนี้เลย นี่เบาะแถวที่3รุ่นนี้จะมี moonroof ด้วยนะฮะ moonroof ข้างบน หรือว่าเอาตัว Everest รุ่นท็อปนะครับ เป็น Modify Modern Mill เอ้ย Modern ของรูปแบบ รถลุย เป็นรถท่องเที่ยวรถลุยนะครับแล้วก็สีสัน อารามตาเลย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,899,000 เดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมด้านหน้า ด้านหน้าจะสวยมาก นี่ครับ ด้านหน้าจะรอๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบนะครับก็มา เดี๋ยวพี่ชัยออกไปรอรับด้านหน้านะครับโทรมาหาพี่ชัยได้เลย เดี๋ยวฝากไว้อีกรุ่นครับ รุ่นนี้สีเทา เขาเรียกว่าสีเทาเบาะพาลีน ดอกเบี้ยต่ำมากครับสำหรับรถรุ่นนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 นะครับ สีเทารถสวย ภายในก็สวยมาก เดี๋ยวพี่ชัยพาไปชม นี่เขาเรียก ภายในออกแบบแนวคาสโนวาเลยครับเป็นเบาะพาลีน หรูจับต้องได้นะครับ ภายในกว้างมากๆ จะเห็นแสงจะมี มูรูปนะฮะอันนี้ปิดเทอไว้ให้ เป็นแพลทินัมนะฮะ รุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,724,000 ก็เป็นรถที่ นิยมนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้ ถือว่าโดนใจมากๆเลย พี่ชัยพาไปชมรวม รอบๆนะฮะ ด้านบน คันนี้สีขาวก็มาสวยมากๆ นะครับ แคมเปญเราก็ดอกเบี้ย 1.99 นะฮะ เดี๋ยวมาชมคันนี้ครับ คันนี้ไฮไลท์ก็จะเป็น นี่ Stormtrak มาเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ดอกเบี้ย 1.99 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยสีขาว แต่งรถออกมางามมากๆนะครับ รุ่นนี้ เรียกน้ำตกทาลาวา นะครับ ทาลาวา นี่เป็นรถในฝันเลยครับ โอ้โห ราคาเริ่มต้น ถูกมาก 1,264,000 สำหรับรถรุ่นนี้ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 นะฮะสำหรับรถรุ่น Ford Next Gen Ranger Stormtrak โอเค ไปพี่ชัยพาไปชม ข้างบนอีกรอบ นะฮะสีข้างบนก็สวยนะครับสีขาวก็สวย โอเค ก่อนจบทริปนี้พี่ชัยให้ดู ความสวยงาม ของแต่ละโมเดลนะครับ โอเค พบกันนะครับที่เมืองทองธานี สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดถูกใจพี่ชัยด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ชัยด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรหาพี่ชัยเบอร์ 0925635369 หรือ LINE นะครับ WAWWAN55 ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ